สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกบอสเนียพบกับฝรั่งเศส เกมนี้แนะนำทีมเยือน แม้ช่วงหลังฟอร์มของพวกเขาจะผีเข้าผีออก และนักเตะแต่ละคนเล่นแบบติดแอคจนเก็บมาได้เพียง 4 แต้มจาก 2 นัดเท่านั้น เกมล่าสุดที่ชนะคาซัคสถานทีมสมันน้อยได้แค่ 2-0 ทั้งที่รูปเกมและโอกาส พวกเขาได้มาไว้ในกำมือทั้งหมดก็ตาม แต่สภาพของทางบอสเนียก็ไม่ได้ดีนัก ไม่มีรุ่นใหม่ๆขึ้นมาช่วยรุ่นพี่เลยครับ นักเตะที่เราอาจจะคุ้นชื่อก็จะมีเพียงเชโก้กับเปียนิชเท่านั้น ยิ่งการอยู่ในกลุ่มที่เอาเรื่องแบบนี้ มองว่าทางฝรั่งเศสไม่น่าจะประมาทพลาด3แต้ม และด้วยราคาที่ออกมานั้นทางทีมเยือนต่อเพียงลูกควบลูกครึ่ง มองว่าเกมนี้การที่พวกเขาจะชนะ 2 ประตูดูจะไม่ใช่เรื่องยากเกินไปครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางฝรั่งเศส คู่ที่ 2 ลิทัวเนียพบกับอิตาลี เกมนี้แนะนำทีมเยือน เนื่องจากฟอร์มของพวกเขาแม้จะไม่ถล่มคู่แข่งเละเทะเป็นโจ๊ก แต่พวกเขาสามารถกุมทุกอย่างเอาไว้ในกำมือได้ทั้งหมด เรียกได้ว่าวัดกันได้ 2 อย่าง คือความสามารถในการจบสกอร์ของพวกเขา กับวัดว่าผู้รักษาประตูของอีกฝ่ายจะตีนออกแสงหรือเปล่า แม้ 2 เกมแรกจะชนะคู่แข่งนัดละ 2 ลูกก็ตาม แต่คู่แข่งใน 2 เกมแรกถือว่าเป็นทีมคุณภาพมากกว่าทางลิทัวเนียอยู่ โดยปัจจัยต่างๆ บวกกับคุณภาพ มองว่าเจ้าบ้านรอดยากมากครับคำถามเดียวที่มีอยู่ในหัวคือทางอิตาลีนั้นจะยิงได้กี่ลูกเท่านั้น ซึ่งทางเจ้าบ้านเป็นบอลหืออื้อใครไม่เป็น ดังนั้นบอลแบบนี้ลุ้นให้ยิงเข้านั้นสบายใจกว่าทีมที่มาตั้งรับทั้งเกมแน่นอนครับ พูดกันถึงเรื่องราคาในเกมนี้นั้นทีมเยือนต่ออยู่ 2 ลูก ดูว่ามีลุ้นพอสมควรครับที่พวกเขาจะบุกมาชนะ 2-3 ประตูขึ้นไป ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางอิตาลีครับ สนับสนุนโดย 388go.com เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่ 3 สเปนพบกับโคโซโว เกมนี้ขอแนะนำทีมเยือน ไม่ใช่ว่าหวังให้พวกเขาบุกมาเซอร์ไพรส์อะไรได้ แต่จากคุณภาพแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่ แม้เกมแรกนั้นจะแพ้สวีเดนมา0-3 ก็ตาม อาจจะด้วยสไตล์บอลที่ห้าวเป้งเกินไป เลยมักโดนคู่แข่งที่ระดับเหนือกว่ายิงจนเสียหลัก และทางสเปนเองก็น่าจะชื่นชอบบอลแบบนี้ครับ เพราะที่ผ่านมาพวกเขาเจอทุกทีมมาอุดใส่จนตัวเองทำอะไรได้ลำบาก แต่อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องยอมรับ ก็คือทางสเปนไม่ได้แข็งแกร่งดังเก่า โดยเฉพาะในเกมรุก แต่จากเกมล่าสุดที่พวกเขาพักตัวหลักเอาไว้มากมาย ดูแล้วเผลอๆเกมนี้น่าจะเปลี่ยนผู้เล่นยกทีมอีกตามเคยครับ ซึ่งแม้จะส่งทีมชุดที่ดีที่สุดลงมาก็ตาม มองว่าเกมนี้ไม่ใช่ง่ายๆที่พวกเขาจะถล่มคู่แข่งกระจุย เนื่องจากตัวหลักหลายรายก็เตรียมกลับไปรับใช้สโมสร ที่ปัจจุบันกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้ว ดังนั้นแม้เกมนี้จะเชื่อว่าสเปนจะคว้า 3 แต้มได้ แต่หากมามองที่ราคานั้นพวกเขาต่ออยู่ถึง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เลยมองว่าเกมนี้เสี่ยงกับโคโซโวน่าสนใจกว่าครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ